ทำอะไรครับลาน้อย
ไม่ใช่ลาน้อย
อ้าวแล้วใส่ชุดอะไรอ่ะ
ลา
หันมาสิ <laughs> ทำกันบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
ตั้งใจทำเนาะ
โอเค ไม่ช่วยระบายหนู
ฮะ
ไม่ช่วยระบายหนู
สมาร์ทต้องระบายเองนะ มันคือการบ้านสมาร์ทไม่ใช่การบ้านแม่แม่
แต่ว่าแม่ต้องช่วย
สมาร์ทต้องทำด้วยตัวเองก่อน
มิสมิสเตอร์ มิสเตอร์แอนโทนีบอกว่าให้ช่วยระบายได้
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวแม่โทรหามิสเตอร์แอนโทนีดีกว่า
ไม่ได้
อ้าวแสดงว่ามาร์ทโมใช่ไหม มุกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แม่มุก
สมาร์ทนั่นแหละ
ไม่ใช่
มาร์ทมั่วๆแล้ว
ไม่
ดูซิระบายเป็นไงมั่ง
ให้แม่ช่วย
วันนี้ตั้งใจเรียนปะครับ
ตั้งใจกูเมลให้สติกเกอร์ด้วย
หรอ แล้วเปิดเทอมวันแรกเป็นไงมั่งวันเนี้ย สัมภาษณ์หน่อยสิ
หืม
สนุกปะ
ไม่สนุก
ทำไมอ่ะโรงเรียนทำอะไรบ้างอ่ะอยู่เรียนทำอะไรบ้างครับ
อยู่โรงเรียนทำ
ได้เล่นป่ะ
ได้เล่น
เล่นอะไรอ่ะ
วันนี้สมาร์ทต่อของเล่นภาษาสมาร์ทใช้ไข่มารวมกัน
หรอ
ใช่
อืม แล้วได้ไปเล่นสนามเด็กเล่นไหมครับ ช่วงโควิดเนี่ย
ไม่
อ้าวแมวดินสอเข้าปากครับ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ดิสอ
สีนั่นแหละ เขาไม่ให้เอาของดินสอปากกาสีหรือของอื่นๆที่ มันน่าจะเป็นอันตรายเข้าปากไหมครับ
นะครับ
อ่ะ มาร์ทเอาออกมาครับ เอาออกมาครับ นี่ สมาร์ท สมาร์ทครับ สมาร์ทชวนเพื่อนๆไปโรงเรียนหรือว่าชวนเพื่อนๆอยู่บ้านดี
ชวนเพื่อนเพื่อนดูบ้าน
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรครับ
ว่า ไม่อยากเรียน
อ้าว งั้นไปทำเรื่องลาออกดีกว่าไหม
ไม่เอา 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 ไม่เอาไม่เอา
ดีไหม
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
อ่ะงั้นก็เราก็ต้องรีบทำกันบ้านตั้งใจเรียนใช่ไหมครับ
ให้
โอเค แล้วน่ะหน้าแรกนี้เมื่อไหร่จะระบายสีเสร็จครับผม
ระบายสีให้หมด
เหรอ ต้องเขียนชื่อด้วยนะ
โอเค
เราชื่ออะไรอ่ะ เขียนชื่อสิ
S M ชื่อว่า S M
แล้วอะไรต่อครับ
A
แล้วอะไรต่อ
R
อ่าฮะ
T
อ่านว่า
ซัม ตามีบไหม
โอ้โห ระหว่างที่พี่ทำกันบ้านนั้น
เอา
น้องไมค์ก็มา น้องไมค์ก็มาลุงลังแล้ว ใช่ไหมครับ
ว้าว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 
ทำไมกางเกงตัวนี้เราใส่ไม่ได้แล้วนะ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 
มันฟิตแล้วลูก
ว้าวว้าวเอา
มันฟิตแล้วครับสมัยครับ
เอาตัวไหม
สมัยครับ
ทำไม
สมัยครับเว้ยโอ้มีสิวขึ้นด้วยอะสิวขึ้นเหรอครับผม ดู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 
จะเป็นทำไม
สวยไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
Homework พี่ Smart Homework
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไร น้องถามมาตอบน้องหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คน
นี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
A B and C
นี่คืออะไรอ่ะ
Names
เอาบายสีครับน้องอยากระบายสีด้วย
ได้ไหมให้น้องช่วยได้ไหม
เอามาน้องระบายอะไรดิโอเคไม่ไม่เอาเอาบายสีไม่ไม่เอาสีเอ๊ะเอ๊ะอี
ทำไมพี่สมาร์ทใส่ชุดอะไรอะ Donkey
ฮะ
พี่สมาร์ทใส่ชุด donkey ใช่ไหม
จะไม่ข่าว
ไม่ใช่ cow ถูก donkey
ยังกี่
ใช่ แล้วสมัยเป็นอะไรดี
เอามาเป็นกระบุ้ง
บาบูมโอ้สมัยเป็นบาบูม
เอามาช่วยเอามาระบายหน่อยไปได้
ได้ไหม
ไปได้อ๋อแห้ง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 ไม่อืมอืมอืม
งาม
อืมอืมมาวัน This and this mama my this and this mama อะไรไม่เจอนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอันนี้
homework น้องมาร์ทครับ
ฝาแผล
น้องมาร์ทครับสรุปการบ้านเสร็จยังครับ
มามาแกะแยะ
เสร็จยังครับลูกการบ้านเสัร็จหรือยังครับ
คร บ เสร็จแล้วครับ
โอเค บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย。